สวัสดีค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคลิปในการที่เราพาเพื่อนๆ และตัวเราเองนะคะ ไปบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ของเล่น รองเท้า เด็กน้อย และผู้ใหญ่ ในช่วงฤดูหนาว ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมนะคะ ทริปนี้เป็นการเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปยังอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
คล้ายๆเราไป ที่นู่นอ่ะ
อ่างขางเลย
ไม่ใช่
สำหรับพี่นี่มันคืออ่าง
ที่บ้านเขา
ใช้ระยะ
ขางเลย
เรียกว่าบ้านกงยางนะ
ทางจากถนนใหญ่
ที่พระเจ้าอยู่หัวชอบเสด็จไปอ่ะ
ของเส้นทางแม่สะเรียง
แบบนี้เลยนะอบตนางป้อมอ่ะ
แม่ฮ่องสอนเข้าไป ประมาณ สิบกว่ากิโลเมตรแต่ใช้เวลาประมาณ
คือแบบใครไปได้นี่เก่ง เมื่อก่อนอ่ะใครมาอยู่ที่อบตนางป้อมนะไม่มีใครอยากเป็นลงเลย
สองชั่วโมงกว่าเลยนะคะ เส้นทางทุลักทุเลเอาการค่ะแต่ใจเราไปถึง
มันคือบ้าน ชาวเขาชื่อมูเซอร์อ่ะ
นำสิ่งของที่รวบรวมจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และผู้ที่ร่วมบริจาคมาทุกท่านไปสู่มือ เด็กน้อยผู้รอคอยของเล่นของใช้ และพี่น้องชาวปากยอนะคะ นำบรรยากาศข้างทางมาฝากค่ะ
ที่นี่มันบอกมีโครงการ
คนไทยทุกคนรักกัน ดูแลกัน แบ่งปันกัน ในความสุข
เพราะว่า
ที่ทุกคนหยิบยื่นให้กันอยู่ร่วมกัน อย่างพึ่งพิงอาศัยกันนะคะ
นี่ผมคุยกับนายผมละว่า
อิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยกันนะคะ
ผมก็ต้องจัดการ
ยอดเขาสูงมาก ความลำบากมีเยอะ
ต้องไปอยู่หลังกระบะถึงจะได้รูปสวยๆอ่ะ
ใช
แต่ทุ่ กสิ่งสามารถ
ที่บ้าน
ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
จะไปอยู่หลังกระบะ
เอ้ย
ขอบคุณทุกความร่วมมือ ความร่วมใจ และพี่น้องปกยอ เรามีการนำน้ำ ที่เราทำขายนะคะ ไปแบ่งปันให้พวกพี่ๆน้องๆเด็กน้อย รวมทั้งผลไม้ ขนม ที่เพื่อนๆทุกคนได้ร่วมบริจาคกันมา เรานำส่งต่อความสุขนี้ให้กับทุกคน โดยการเป็นตัวแทนให้แล้วนะคะ ชอบคลิปดีๆแบบนี้ เดี๋ยวเราทำให้ดูใหม่นะคะ ช่วยติดตามช่องแม่ขมหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ แล้วเราจะทำคลิปดีๆ เพื่อสังคมแบบนี้ต่อค่ะ